เพราะการดูแลสุขภาพทั่วไปนั้นยังไม่เพียงพอต่อการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามธรรมชาติ ผู้หญิงยุคใหม่จึงเลือกสิ่งนี้เป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ที ซี วิตดี คืนความสาวสดใสให้ภายในสมดุล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผู้หญิงรู้จักแล้วจะรักเอง ที ซี วิตดี โดดเด่นด้วยคุณสมบัติอันน่าทึ่งในการปรับสมดุลภายในร่างกายของผู้หญิง ซึ่งสามารถเห็นผลชัดเจนภายใน สองถึงสาม วันเท่านั้น ที ซี วิตดี นำสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติ ทั้งสารสกัดจากมะเขือเทศ และมะขามป้อม มาช่วยขับของเสียออกจากร่างกายผ่านระบบถึง สี่ ระบบพร้อมกัน อย่างไม่เคยมีมาก่อนในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดใดๆ ได้แก่ ทางมดลูก ทางผิวหนัง ทางปัสสาวะ และทางอุจจาระ ทำให้ระบบการทำงานของไตและลำไส้ดีขึ้นตามไปด้วย ทั้งยังปกป้องและถนอมดวงตาของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดจากบิลเบอรี่และดอกดาวเรืองที่มีสารสำคัญ ซึ่งลดสาเหตุของการเกิดต้อกระจกได้อีกด้วย การขับของเสียมีความสำคัญมากขนาดนั้นเชียวหรือ เคยลองถามตัวเองหรือไม่ว่าบ่อยแค่ไหนที่คุณจะต้องเหนื่อยใจกับปัญหาเหล่านี้ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดท้องประจำเดือน อาการตกขาว มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ มดลูกหย่อน หน้าท้องกลม ช่องคลอดไม่กระชับ กลั้นปัสสาวะยาก มีบุตรยาก ตลอดจนมีพังผืด ช็อกโกแลตซีสต์ หรือเนื้องอกในมดลูก เชื่อไหมว่าร้อยละเก้าสิบของผู้หญิง หรือประชากรครึ่งหนึ่งบนโลกนี้ ต่างต้องเผชิญกับปัญหาเกี่ยวกับระบบภายใน หลายคนยอมแพ้ และปล่อยปัญหานี้กลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราไม่เคยหยุดคิดค้น หาทางออกแห่งสุขภาพให้กับผู้หญิง มีปัจจัยมากมายในชีวิตประจำวัน ที่ส่งผลให้มดลูกของผู้หญิงเกิดการทำงานผิดปกติขึ้นได้ ผู้หญิงส่วนมากไม่รู้ว่าตัวเองมีของเสียตกค้าง และสะสมอยู่ภายในมดลูก อะไรคือสิ่งตามมาหลังจากนั้น ร่างกายจะพยายามขับของเสียนั้นออก ทำให้มดลูกหย่อน ช่องคลอดต้องคลายตัวออกตลอดเวลา จนสูญเสียความกระชับ ของเสียยังมีโอกาสสะสม กลายเป็นพังผืดที่อาจก่อตัวเป็นซีสต์หรือมะเร็งได้ในอนาคต ขณะเดียวกัน ผู้หญิงที่มีรูปร่างดีบางคนอาจเกิดอาการมดลูกต่ำ ซึ่งจะไปรบกวนการปัสสาวะ การมีเพศสัมพันธ์ กระทั่งส่งผลต่อโอกาสในการมีบุตร มดลูกจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะการมีมดลูกหย่อนนั้น จะส่งผลให้กล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกาย หย่อนตามไปด้วย วันนี้สมุนไพรต่างๆได้รับการพัฒนาเพื่อช่วยปลดปล่อยผู้หญิงจากพันธะปัญหาสุขภาพเหล่านั้นและนี่คือความพยายามครั้งล่าสุดที่นำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ กำจัดโรคร้าย ได้โลหิตดี มีร่างกายพร้อมคือสิ่งที่อธิบายได้ว่าทำไม ที ซี วิตดีจึงเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงได้ดีที่สุดของยุคนี้ ที ซี วิตดีได้รับการพัฒนาจากแพทย์แผนไทยอย่างทุ่มเททั้งชีวิตศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรกระทั่งมีความรู้และความชำนาญในเชิงลึกตลอดจนสามารถสกัดสารจากบิลเบอรี่ดอกดาวเรืองมะเขือเทศ และมะขามป้อมมาเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทั้งปลอดภัยและได้ประสิทธิภาพใน ที ซี วิตดีเรานำศาสตร์ด้านสมุนไพรมาใช้อย่างผู้รู้จริงอาศัยทักษะที่บ่มเพาะมายาวนานจนอาจกล่าวได้ว่าความสำเร็จของ ที ซี วิตดีในวันนี้ต้องผ่านขั้นตอนการพัฒนามาเป็นสิบสิบปีกระทั่งบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการรักษาอย่างไม่มีผลิตภัณฑ์ใดเทียบเท่า ที ซี วิตดี จึงเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่ช่วยฟื้นระบบภายในของผู้หญิงให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้งและพร้อมเผยสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างเป็นธรรมชาติสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่